สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random ยังไม่มีหัวข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันก่อนแล้วค่อยมาตั้งหัวข้อกันนะ คลิปนี้เป็นคลิป random พลังงานการอ่านไพ่อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือการอ่านไพ่อาจจะสลับสับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและก็คนรักของคุณนะคะ บุญนำพาอยากจะให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆพลังงานบวกๆกลับไป ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือกดปุ่มคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ มาเรามาเริ่มดูกันนะ Devil พลังงานนี้คนคนนี้เขารักคุณมากเลยนะ Devil คือเขาไม่ได้รักธรรมดานะคะเพื่อนๆ เขาทั้งรักทั้งหลงคุณอย่างหนัก เพราะว่า Devil คือไพ่แห่งกิเลสตัณหาราคะนะคะ เขาคิดถึงคุณอย่างหนัก และก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ด้วย ความนึกคิดของเขาเขามีเสน่หาราคะต่อคุณอย่างมากมาย คนคนนี้เขาอาจจะคิดถึงเรื่อง 18 บวกกับคุณด้วยนะคะ เพราะว่าดู Devil แล้วก็มีไฟขึ้นมานี่ เขามีเสน่หาราคะต่อคุณอย่างมากมาย เขารักเขาหลงคุณอย่างหนักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เด็กถือไม้เท้า พลังงานของคนคนนี้ก็อาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะ คนคนนี้เขาส่องคุณอย่างหนักนะคะเพื่อนๆ เขาทั้งรักทั้งหลงทั้งหึงทั้งหวงคุณนะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นี่ ภายในใจของเขานะ เขาคิดเขาอยากจะมาอยู่ใกล้ชิดกับคุณ ไม่อยากจะจากไม่อยากจะห่างคุณไปไหน นะคะ เพราะว่าเขารักคุณ นะคะ สี่ถ้วย ถ้าที่ผ่านมาคนคนนี้เขาเป็นคนที่ มีตัวเลือกทางเลือกเยอะ มีคนเข้าหาเขาเยอะ เพราะว่าเขามีเสน่ห์ ภายในหัวจิตหัวใจของเขาในตอนนี้นะคะ เขาไม่ได้สนใจใครเลย ภายในหัวใจของเขามีเพียงคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ คุณก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ คุณก็มีเสน่ห์เหมือนเขาเลย หลังจากที่คุณกับเขาจบกันไปนิ่งกันไปเงียบกันไป คุณก็ยังรักเขาอยู่ เขาก็ยังรักคุณอยู่ คุณกับเขาต่างคนต่างก็มีกันและกันอยู่ในหัวใจนะคะ เนี่ยคนคนนี้เขาคิดถึงคุณอย่างหนัก เขาส่องคุณ เขายังไม่ปล่อยคุณนะคะ ถ้าคุณกับเขานิ่งกันไปเงียบกันไปแล้วนะ คนคนนี้ก็อยากจะกลับเข้ามาเริ่มต้นความรักกับคุณ อยากจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ ส่องคุณอย่างหนัก ส่องคุณดูคุณแล้วคุณมีเสน่ห์ คุณมีเสน่ห์ คุณมีแรงดึงดูดต่อเขาเหลือเกินนะคะ เขาอยากจะกลับเข้ามาขอโอกาส นะคะ 10 เหรียญ ถ้าที่ผ่านมาคนคนนี้เขามีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ ในวันที่คุณกับเขานิ่งกันไปเงียบกันไป คนคนนี้เขาไปทำงาน หาเงินเก็บเงิน การกลับมาของเขาในครั้งนี้ พลังงานของเขาเปลี่ยนไป เขาเป็นคนที่มีเงิน มีเงิน มีความอุดมสมบูรณ์พร้อมนะคะ เขาอยากจะกลับมาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เขาอยากจะพาคุณไปอยู่เคียงข้างเขา อยู่กับเขาเป็นครอบครัว อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อยู่ด้วยกันอย่างมีความมั่นคง เขาจะเข้ามาทำให้คุณสุขสบายนะคะ 10 ดาบ โอ้ พลังงานนี้นะเพื่อนๆ คนคนนี้ก็อาจจะทำร้ายจิตใจคุณไว้เยอะนะคะเพื่อนๆนี่ เพราะว่า 10 ดาบ ดู 10 ดาบแทงข้างหลังคุณเต็มหมดเลยนะคะนี่ เขาอาจจะทำร้ายจิตใจคุณไว้เยอะ คุณกับเขาจบกันไปแล้วนะ นิ่งกันไปแล้วเงียบกันไปแล้ว บางคนเลิกลาหย่าร้างกันไปเลยนะคะเพื่อนๆนี่ แต่คนคนนี้ที่ทำร้ายจิตใจคุณเนี่ย เขาส่องคุณนะเพื่อนๆ เขารักคุณ ตอนนี้เขายิ่งส่อง ยิ่งส่อง ยิ่งเฝ้ามองคุณแล้วนะ เขามองคุณว่าหลังจากที่คุณเดินออกจากเขาไป จบจากเขาไป คุณสวยขึ้น คุณหล่อขึ้น คุณดูดีมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ เขายิ่งส่องยิ่งมองคุณ เขายิ่งหลงใหลคุณอย่างหนัก เขาจะไม่ปล่อย เขาจะกลับเข้ามาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอย่างแน่นอนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเด็กถือไม้เท้าคือการรอคอยเวลาที่จะกลับเข้ามาง้อมาขอโอกาสคุณนะคะ โอ้ หนึ่งเหรียญ ถ้าที่ผ่านมาคนคนนี้เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวของคุณเลยนะคะ มีแต่ทำร้ายจิตใจคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เห็นคุณค่าคุณงามความดีที่คุณมีให้กับเขาเลย แต่ภายในตอนนี้เขารู้คุณค่าในตัวของคุณแล้ว ว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีค่า มีผลต่อจิตใจและร่างกายของเขาอย่างมากมายนะคะ เขาอยากจะกลับเข้ามาง้อมาขอโอกาสคุณ อยากจะมาแต่งงานกับคุณนะคะ เพราะว่าหนึ่งเหรียญมีซุ้มประตูแต่งงานอยู่นะ อยากจะมาแต่งงานกับคุณ อยากจะมาอยู่เคียงข้างคุณ คนคนนี้เขาคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งมาเป็นของขวัญให้กับเขานะคะ
ดังนั้นเขาจะไม่ยอมปล่อยคุณอย่างเด็ดขาด คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นของขวัญอันล้ำค่าในชีวิตของเขา เขาจะกลับเข้ามาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา พาคุณไปอยู่เคียงข้างเขาให้ได้ เขารักคุณ
The High Priestess คนคนนี้เขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดูดีมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา เขายิ่งส่องยิ่งมองคุณ เขาก็ยิ่งรักคุณมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน เพราะว่าคุณมีแรงดึงดูดต่อเขาอย่างมากมาย เขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณหลุดมือไปได้ เขารู้หัวใจของเขาแล้วว่าในตอนนี้ คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีค่าสำหรับเขาที่สุดนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้บางคนนะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะเพื่อนๆคลุมเครือนะ บางคนนะ คนของคุณไม่มีความชัดเจนให้กับคุณ แต่การกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณในครั้งนี้เขาจะมาชัดเจนกับคุณนะคะหนึ่งไม้เท้าแล้วก็หนึ่งเหรียญชัดเจนแจ่มแจ้ง แน่ใจแล้วนะคะว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีที่สุดที่อยู่ในใจของเขานะคะ The Tower บางคนพลังงานนี้นะ คุณกับเขาอาจจะมีปัญหาประเด็นกันนะคะเพื่อนๆ คุณกับเขาอาจจะทะเลาะกัน หรือบางคนจบกันกระทันหันนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าคนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาง้อมาขอโอกาสคุณนะ เขาก็จะเข้ามาแบบกระทันหันเช่นกันนะคะ Magician คนคนนี้เขาเป็นคนที่ฉลาด เพราะว่าบนโต๊ะเขามีพร้อมหมดเลย ดินน้ำลมไฟ พลังงานของเขาอ่ะมีความอุดมสมบูรณ์พร้อม เขาส่องคุณนะคะเพื่อนๆ เขาทำงานอยู่เขาก็ชะเง้อชะแงะส่องคุณ ดูหน้าของเขาตาแป๋วเนี่ย ส่องคุณเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเนี่ยเขาอยากจะกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณ อยากจะกลับเข้ามามอบพลังงานของความรักที่เป็น infinity ให้กับคุณ ความรักที่ไร้เงื่อนไข เขาจะกลับเข้ามารักคุณรักคุณตลอดไป จะไม่จากจะไม่ห่างคุณไปไหนแล้วนะคะ The Hierophant โอ้พลังงานนี้นะ คุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะเพื่อนๆนี่ เป็นคนรักคนสุดท้ายของกันและกันนะคะ ดังนั้นก่อนที่คุณกับเขา จะได้มาครองคู่กันได้ จะได้มาครองคู่กันเป็นคนรักคนสุดท้ายของกันและกันได้นั้น คุณกับเขาจะต้องเจออุปสรรคและปัญหา เจอบททดสอบอย่างมาก หรือบางคนคุณจะต้องผ่านการเลิกลาหย่าร้างตัดจบแยกทางห่างเหินห่างไกลกันไปก่อนนะคะ แยกกันไปเติบโตและตื่นรู้ และการกลับมาใหม่นี่แหละจึงจะเป็นความรัก ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน จึงจะกลายเป็นคู่รักคู่ครองคนสุดท้ายของกันและกันนะคะ คุณกับเขาเป็นคู่บุญคู่บารมีกันด้วยนะ คุณกับเขามีบุญสัมพันธ์มากกว่ากรรมสัมพันธ์นะคะ Temperance โอ้ Temperance ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ คือถ้าที่ผ่านมาคนคนนี้เขาเป็นคนที่ทำร้ายจิตใจคุณไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามนะคะ คนคนนี้เขาอยากจะกลับเข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเอง Temperance คือไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง เขาจะมาเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองนะคะ เขาจะเป็นคนใหม่ เวอร์ชั่นใหม่ที่ดีกว่าเดิม เขาสำนึกผิดแล้วที่ผ่านมาที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ว่าเขาทำไม่ถูกต้อง เขาเสียใจ เขาอยากจะกลับมาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีกว่าเดิม เขารู้ ภายในจิตวิญญาณของเขาบอกเขาตลอดว่า คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นคู่แท้รักแท้ ที่จะมาอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิต นะคะ ราชาถือถ้วยเขารักคุณ จะไปไหนใหญ่นะคะเพื่อนๆนี่ เขารักคุณ เขาอยากจะกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณเขาไม่อยากจะจากไม่อยากจะห่างคุณไปไหนแล้วอยากจะมาอยู่เคียงข้างคุณ อยากจะมาอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตนะคะการกลับมาในครั้งนี้เขาจะมอบพลังงานของความรักที่ดีที่สุดความรักที่คู่ควรให้กับคุณเท่านั้นนะคะเขารู้แล้วนะคะตอนนี้ว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่คู่ควรกับความรักที่ดีเท่านั้นนะคะ5ถ้วย ถ้าที่ผ่านมาคนคนนี้เขาเคยทำให้คุณผิดหวังแล้วก็เสียใจ นะคะตอนนี้เขารู้สึกผิดเขาสำนึกผิดแล้วตอนนี้เขาเศร้าเขาเสียใจนะคะ เขาคิดว่าทำไมเขาถึงทำร้ายจิตใจคุณได้ลงคอทั้งๆที่คุณ รักเขา คุณมอบความรักที่ดีที่สุดให้กับเขาทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาก็ไม่เคยสนใจความรักความหวังดีที่คุณมีให้กับเขาเลย ตอนนี้เขารู้แล้วเขาสำนึกผิด นะคะ เขาอยากจะกลับเข้ามาขอโอกาสขอโทษคุณ ขอให้คุณให้อภัยเขานะคะตอนนี้เขาเศร้าเขาเสียใจ โอ้ติดมานะคะเพื่อนๆ5ดาบแล้วก็สเตรนนะ ที่ผ่านมาบางคนคนคนนี้ของคุณอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเป็นคนที่มีอีโก้ไม่ยอมคุณไม่ยอมเลยเห็นไหม คุณกับเขาทะเลาะกันคนคนนี้เขาไม่ยอมคุณจนคุณแบบ ไม่เอาแล้วเนี่ยปล่อยดาบลงไปเดินหันหลังจากเข้าไปไม่สนใจไม่เอาแล้วนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาไม่ยอมคุณนะคะไม่ยอมคุณเลยเป็นคนที่มีอีโก้อีโก้เยอะอีโก้จัด Strength ขึ้นมาด้วยกันนี่ อีโก้จัดฟอร์มจัดเนี่ย Strength แล้วก็5ดาบนะคะไม่ยอมคนคนนี้ไม่ยอมคุณนะคะการกลับเข้ามาในชีวิตของคุณในครั้งนี้เขาจะลดอีโก้ของเขาลงนะคะ จาก5ดาบจาก Strength สิงโตผู้เป็นเจ้าป่า ที่ดุร้าย ที่ปากร้ายปากแรงใส่คุณ จะยอมลดอีโก้ของเขาลงจะเข้ามายอมคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะว่าเขารู้หัวใจของเขาแล้วว่าในตอนนี้คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่รักเขามากที่สุดและตอนนี้เขาก็รู้หัวใจของเขาแล้วว่าเขารักคุณมากที่สุดเขาจะเข้ามายอมคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ยอมให้คุณมานั่งหลังเขายอมให้คุณมาลูบหัวเขาเล่นเกาหัวเขาเล่นนี่ เขาจะเข้ามามอบพลังงานของความรักที่มีความอ่อนโยนอ่อนหวานให้กับคุณความรักที่ไร้เงื่อนไขให้กับคุณความรักที่ไม่มีสิ้นสุดเขาจะเข้ามารักคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ สามถ้วย คนคนนี้ก็อยากจะบอกคุณว่าคุณเป็นทั้งเพื่อน คุณเป็นทั้งครอบครัว คุณเป็นทั้งคนรัก คุณเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเขา คุณทำให้เขามีความสุข คุณทำให้เขามีรอยยิ้ม คุณทำให้เขามีเสียงหัวเราะ เขาอยากจะมีคุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา คุณคือโลกทั้งใบของเขา เขารักคุณ หรือถ้าในกรณีที่บางคนเข้าไปมีบุคคลที่สาม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นญาติ เป็นครอบครัวหรือเป็นอะไรก็ตาม เข้ามามีอิทธิพลกับเขา ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาต้องมีปัญหาประเด็นกัน เขาอยากจะบอกคุณว่าต่อให้คนเหล่านั้นจะเข้ามาวุ่นวาย จะเข้ามาแทรกแซง ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ยังไงก็ตาม แต่เขาก็ยังรักและมั่นคงต่อคุณเพียงผู้เดียวเท่านั้น Death The Death คือการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ การกลับมาของเขาในครั้งนี้ เขาจะจบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเขาเคยทำร้ายจิตใจคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนก็ตาม เขาจะจบสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณทั้งหมดนั้น เขาจะจบทุกสิ่งทุกอย่าง และเขาจะกลับเข้ามาเริ่มต้นความรักกับคุณ อยากจะมาอยู่เคียงข้างคุณ ไม่อยากจะจาก ไม่อยากจะห่างไปไหน เพราะว่าตอนนี้เขารู้หัวใจของเขาเลยว่าเนี่ยเขาขาดคุณไม่ได้เนี่ยเขาขาดคุณไม่ได้ เขารักคุณ ตอนนี้เขาเศร้านี่5ถ้วยนี่ เขาเศร้า เขาเสียใจนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ 8 ดาบ เดี๋ยวเดทแล้วก็8ดาบขึ้นมานะคะเพื่อนๆนี่ติดกันเลยนะ นี่เขาจะหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง การกลับมาในครั้งนี้นะ นี่หยุดหมดเลย ปิดตามัดตัว แล้วก็ เอาดาบ กั้นไว้หมดเลย หยุดทุกสิ่งทุกอย่าง อุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตาม ที่มามีอิทธิพล ต่อความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาต้องจบกันไป นิ่งกันไป เงียบกันไป เลิกลาหย่าร้างกันไปนั้น เขาจะจบหมด ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะจบหมด เขาจะกลับเข้ามาในพลังงานใหม่ เวอร์ชั่นใหม่ ที่ดีกว่าเดิม จากคนที่เขาเคยปากร้ายใส่คุณ เขาจะกลายเป็นคนที่พูดจากับคุณด้วยความอ่อนโยนอ่อนหวาน เขาจะมายอมคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ The World โอ้ คุณคือความสุข คุณคือโลกทั้งใบของเขา คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตของเขาแล้ว มาเติมเต็มให้กับเขาทุกสิ่งทุกอย่าง เขารักคุณนะคะ เขาจะกลับเข้ามาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อย่างแน่นอน ว่าเขารู้ตัวของเขาแล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้นะคะ บางคน คนของคุณอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรม หรือคนไทยเราไปทำงานที่ต่างแดนก็เป็นไปได้นะ หรือคนไทยเราอยู่ที่ต่างอำเภอต่างตำบลต่างจังหวัดก็เป็นไปได้นะคะ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ เขาส่องนะคะเพื่อนๆดูตาของเขาเนี่ยเขาส่องคุณนะตอนนี้ ส่องเฝ้าส่องเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเวลา Devil นี่ส่องมองคุณแล้ว คุณมีเสน่ห์คุณมีแรงดึงดูดต่อเขาอย่างมากมาย เขาทั้งรักทั้งหลงทั้งคลั่งรักคุณหนักมากเลยตอนนี้นะคะ สี่เหรียญเขาส่องและหึงหวงคุณด้วยนะเพื่อนๆ ตอนนี้เขารู้แล้วนะคะว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เขารักมากที่สุดในตอนนี้ เขาหึงเขาหวงหวงแหนคุณอย่างหนัก อาจจะกลัวมากเลยนะคะ ตอนนี้กลัวเสียคุณไป ไม่ยอมนะ คนคนนี้เขาจะไม่ยอมเสียคุณไปอย่างเด็ดขาดนี่เขาจะกลับมา อยู่เคียงข้างคุณไม่อยากจะจากไม่อยากจะห่างคุณไปไหนแล้วนะคะ กลับมาครั้งนี้คือจะอยู่กับคุณตลอดไปนะคะ อัศวินถือดาบเขาอยากจะทะยานกลับมาแล้วนะคะเพื่อนๆอัศวินถือดาบอยากจะกระโจนมาหาคุณใจจะขาดแล้วตอนนี้นะคะ บางพลังงานคุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันนะคะเพื่อนๆอาจจะอยู่ไกลกัน อยากจะ take action อยากจะเดินทางมาหานะคะ บางคนในตอนนี้คนของคุณอาจจะติดต่อมาแล้วก็ได้นะ เพราะว่า อัศวินถือดาบคือการติดต่อมากระทันหันนะคะ คนที่ยังไม่ได้ติดต่อมานะ เขาจะติดต่อมานะคะเพื่อนๆก็อาจจะติดต่อมาหาคุณกระทันหันนะคะ เพราะว่า The Tower แล้วก็อัศวินถือดาบขึ้นมานะ ดูยานพาหนะของเขา การกลับมาของเขาเนี่ยครั้งนี้เขาจะมีพลังงานของความรักที่บริสุทธิ์ใจให้กับคุณเท่านั้น จะไม่มีอะไรแอบแฝงแล้ว จะไม่มีความลับ จะไม่มีอะไร ที่ปิดบังซ่อนเร้นอะไรกันต่อไปแล้วเนี่ย จะมีพลังงานของความรักที่มีความบริสุทธิ์ใจให้กับคุณ ความรักที่ขาวสะอาด ความรักที่ดีที่สุดมอบให้กับคุณเท่านั้นนะคะ เจ็ดถ้วย ถ้าที่ผ่านมาคนคนนี้เขาไปมีตัวเลือกทางเลือกเยอะ นะคะ แต่ตอนนี้เขาจบแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า The Death ขึ้นมานะ The Death แล้วก็แปดดาบเนี่ยเขาจบแล้ว ตัวเลือกทางเลือกของเขาทั้งหมดทั้งมวลนั้นเขาไม่เอาแล้วนะคะ เพราะว่าเขารู้ภายในหัวใจของเขาแล้วว่า คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะมาเป็นคู่ครองใช้ชีวิตร่วมกับเขา ที่จะอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิตนะคะ เขาไม่เอาแล้วตัวเลือกทางเลือกของเขาเป็นความรักที่จอมปลอม เป็นความรักที่ไม่จีรังยั่งยืนนะคะเขาไม่เอาแล้วนะคะ เขาอยากจะได้ความรักที่มีความมั่นคง10เหรียญแล้วก็ The World นี่เขาอยากจะอยู่กับคุณเป็นครอบครัวยังมีความสุขความมั่นคงเขาไม่ไปไหนแล้วนะคะ เขาจะหยุดอยู่ที่คุณ จะไม่จากจะไม่ห่างคุณไปไหนแล้ว จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปนะคะ โอ้เก้าดาบ ตอนนี้เขาเครียดนะคะเพื่อนๆ คนคนนี้นะ เครียดบอกได้เลยว่าเครียดนอนไม่หลับ ส่องมองคุณแล้วว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีเสน่ห์ คุณสวยขึ้น คุณหล่อขึ้น คุณดูดีขึ้น ยิ่งส่องยิ่งมองคุณแล้ว เขาก็ยิ่งเครียดนะคะเพื่อนๆเนี่ยเครียด กินไม่ได้นอนไม่หลับ อาจจะกลัวนะคะด้วยตอนนี้นะ กลัวเสียคุณไป กลัวคุณไปมีคนใหม่ กลัวคุณไปเริ่มต้นกับคนอื่น อะไรประมาณนี้ เพราะว่า7ถ้วยขึ้นมา เขาอาจจะคิดว่าคุณอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเยอะ มีคนเข้าหาคุณเยอะ เพราะคุณมีเสน่ห์ จึงทำให้เขาคิดเยอะคิดมาก จึงทำให้เขานอนไม่หลับตอนนี้นะคะ เขาเครียด เขา คิดถึงคุณอย่างหนัก อยากจะกลับมาง้อมาขอโอกาส เพราะว่าความมีเสน่ห์ของคุณ เขาจึงไม่สามารถที่จะปล่อยคุณหลุดมือไปได้นี่เขากลัวอย่างมากมาย กลัวเสียคุณไปนะคะ เขาจะไม่ยอมเสียคุณไปนะเพื่อนๆ เพราะว่าเดวิลขึ้นมาใบแรกนะ นี่เขาจะกลับเข้ามาอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาทั้งรักทั้งหลงคุณอย่างหนัก คิดถึงคุณตลอดเวลา เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คิดถึงเรื่องเก่าๆวันเวลาเก่าๆที่คุณกับเขาเคยมีความสุขด้วยกัน เนี่ยเขาอยากจะกลับมามีความสุขกับคุณเหมือนเดิม นะคะ โอ้6ถ้วยนี่อยากจะกลับมาง้อมาขอโอกาสนะคะเพื่อนๆคุณกับเขาเป็นคนรักเก่าในอดีตชาติของกันและกันนะคะเพื่อนๆนี่ เขาจะกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณหรือ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนรักเก่าในชาตินี้ก็ได้นะที่คนคนนี้เขาจะกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณนะคะเพราะเขารู้ในหัวใจของเขาแล้วในนี้เขารักคุณ คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะมาอยู่เคียงข้างเขาอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตนะคะจิตวิญญาณของเขาบอกให้เขาตลอดว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นรักแท้คู่แท้ของเขา ที่จะเป็นคนรักคนสุดท้ายของ เขาที่จะอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิตคนคนนี้ก็อาจจะอยู่ในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกร โอ้10ถ้วยนะคะเพื่อนๆ การกลับมาของเขาในครั้งนี้เขาจะมอบพลังงานของความรักที่ล้นใจให้กับคุณ ความรักที่สุดของความรักมอบให้กับคุณเท่านั้นนะคะคุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะเพื่อนๆในการกลับมาของเขาในครั้งนี้นะ บางคนถ้าคุณกับเขาเคยอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วเนี่ยเขาอยากจะกลับเข้ามาอยู่กับคุณเป็นครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตามีลูกน้อยด้วยนะคะ หรือบางคนที่คุณกับเขายังไม่ได้แต่งงานกันนะคะแต่มีอันต้องนิ่งกันไปเงียบกันไปนั้นนะคะเขาอยากจะกลับมาแต่งงานกับคุณอยากจะมาอยู่กับคุณเป็นครอบครัวอยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคงสร้างอนาคตไปกับคุณมีลูกน้อยด้วยกันเห็นไหม โอ้นี่เขาอยากจะมาอยู่กับคุณเป็นครอบครัวนะคะคนคนนี้นะ เขาไม่อยากจะจากอยากจะห่างคุณไปไหนแล้วอยากจะมาอยู่กับคุณอยากจะมาอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปนะคะเพราะว่าเขารู้แล้วหัวใจของเขาในตอนนี้เขาทั้งรักทั้งหลงคุณอย่างหนักเพราะว่าคุณมีแรงดึงดูดต่อเขาอย่างมากมายเขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณออกจากชีวิตของเขาได้นี่เขาจะกลับมาอย่างแน่นอนเขาจะมาอยู่เคียงข้างคุณเขาจะไม่จากไม่ห่างคุณไปไหนต่อไปแล้วนี่10ถ้วยนี่จะอยู่กับคุณเป็นครอบครัวอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปนะคะเพราะว่าคุณกับเขาเป็นคนรักคนสุดท้ายของกันและกัน The Hierophant นะคะในการกลับมาในครั้งนี้คุณกับเขาจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสงบสุขสงบจิตสงบใจ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคุณจะมีความสุขอย่างมากมายในความรักความสัมพันธ์ในการกลับมาของเขาในครั้งนี้นะคะ เอาทีนี้เรามาดูไพ่ Oracle กันนะ เรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะว่าไพ่ Oracle จะบอกอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักให้กับคุณนะคะ เด็ก คนคนนี้เขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีพลังงานของความเป็นเด็ก คุณมีพลังงานของความสดใส สดชื่น เบิกบานมีชีวิตชีวา เมื่อเขาได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณ ได้พูดได้คุยกับคุณแล้ว เขามีความสุข เขามีความสบายอกสบายใจ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มอบพลังงานของความรักที่มีความบริสุทธิ์ใจให้กับเขา เขารู้ภายในหัวใจของเขาเลยว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เขารักมากที่สุดในตอนนี้ การตัดสินใจ การกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณในครั้งนี้ เขาตัดสินใจดีแล้ว เขารู้ภายในหัวใจของเขาแล้วว่า คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เขารักมากที่สุดที่จะมาเป็นคู่ครองใช้ชีวิตร่วมกับเขาอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิต ผู้ใหญ่ คนคนนี้เขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของเขาแล้ว คุณทำให้เขาเติบโตขึ้น ทำให้เขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ทำให้เขาได้รู้ถึงความรักที่คุณมีต่อเขาอย่างมากมาย ตอนนี้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เขารู้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วว่า ในวันที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณนั้น เขาทำไม่ถูกต้อง เขาอยากจะกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณ กลับเข้ามาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้น เขาจะกลับมาเป็นพลังงานใหม่เวอร์ชันใหม่ที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคนที่เติบโตและตื่นรู้ เขาจะกลับเข้ามาในพลังงานของความรักที่มีความบริสุทธิ์ใจให้กับคุณเท่านั้น คนคนนี้เขาเครียดอย่างหนัก ดูมือของเขากุมขมับเครียด คิดถึงแต่เรื่องเก่าๆ เรื่องอดีตที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณ รู้ทั้งหมดแล้วว่าในวันนั้นเขาทำไม่ถูกต้องนะคะ เขาอยากจะกลับเข้ามาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง เขาอยากจะกลับเข้ามามอบพลังงานของความรักที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงให้กับคุณ เหมือนสุนัขตัวน้อยที่นั่งเฝ้าเจ้าของเขาไม่ห่างไปไหนนี่ เขาจะกลับมาในพลังงานของความรักที่ยอมคุณทุกสิ่งทุกอย่าง จะไม่จาก จะไม่ห่างคุณไปไหนแล้ว จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป โอ้ The Lover แล้วก็ The Devil นะคะเพื่อนๆเขาทั้งรักทั้งหลงทั้งคลั่งรักคุณหนักมากคนคนนี้นะ เขาจะไม่ยอมเสียคุณไปอย่างเด็ดขาด เขารู้หัวใจของเขาเลยว่าในตอนนี้เขารักคุณเหลือเกินเหมือนนกน้อยสองตัวนี้สีขาวนี่การกลับมาของเขาในครั้งนี้ พลังงานของคุณทั้งสองคนเท่าเทียมกัน คุณกับเขาจะมอบพลังงานของความรักที่มีความบริสุทธิ์ใจให้แก่กันและกันเท่านั้น เหมือนนกน้อยสองตัวสีขาวนี่คุณกับเขานี่ จะมีความรักที่มีความบริสุทธิ์ใจให้แก่กันและกันเท่านั้น จะมาคลั่งรักจะมาหลงคุณอย่างหนัก มี passion ต่อคุณอย่างมากมายนี่คิดถึงเรื่อง 18 บวกกับคุณด้วยคนคนนี้นะ เขาจะมาคลั่งรักคุณอย่างหนัก เขาจะมี passion ต่อคุณอย่างมากมาย เขาจะมีไฟเสน่หาราคะต่อคุณอย่างแรงกล้า Devil แล้วก็ The Lover นะคะ เขาจะมามอบพลังงานของความรักที่โรแมนติกให้กับคุณนะคะ บ้านเขาอยากจะมาอยู่กับคุณเป็นครอบครัวอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ไม่อยากจะจากไม่อยากจะห่างไปไหนแล้วนะคะ สังคม ถ้าที่ผ่านมาคนคนนี้เขาไม่เคยมีความรักที่มีความชัดเจนให้กับคุณเลย การกลับมาของเขาในครั้งนี้เขาจะมีความชัดเจนให้กับคุณ เขาจะพาคุณออกสังคมของเขา เขาจะพาคุณไปพบปะพ่อแม่ของเขา พบปะผู้หลักผู้ใหญ่ พบปะเพื่อนฝูงของเขา เขาจะพาคุณออกสังคม เขาจะพาคุณออกงาน ให้ทุกคนรู้ว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะมาเป็นคู่ครองใช้ชีวิตร่วมกับเขา อยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิต แต่งงาน โอ้ ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ไพ่ขึ้นมาสรุปไพ่แต่งงานนะคนคนนี้เขาอยากจะกลับเข้ามาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา การกลับมาของเขาในครั้งนี้เขาอาจจะมารวบรัดคุณขอคุณแต่งงาน อยู่กับคุณเป็นครอบครัวมีบ้านหลังใหญ่เลยนะคะนี่ อยู่กับคุณเป็นครอบครัว อยู่กับคุณอย่างมีความสุข เขาจะไม่จากไม่ห่างคุณไปไหนแล้ว เขารู้ภายในหัวใจของเขาเลยว่าในตอนนี้ คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีที่สุด คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นโลกของเขาทั้งใบ เขารักคุณ เขาอยากจะมาแต่งงาน จะมาอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป และมาเป็นคนรักคนสุดท้ายของกันและกัน อยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งคอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ